สวัสดีครับน้องพอด สวัสดีครับวันนี้น้องพอดทำบุญบ้านครับ วันนี้น้องพอดทำบุญบ้านนะครับส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวา สอง ห้าหกสี่นะคะส่งท้ายนะคะ อันนี้คือย่าน้องพอดค่ะ สั่งตรงมาจากชัยนาทอันเนี้ย <laughs> อันนี้เด็ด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 บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะ
จะเอารถจะเอารถไป เอารถมาให้ยายให้ย่าดูดิ
ไปเอารถดิ
ครับครับ
เอ้ยนี่ที่เก็บรถน้องพอดนี่ที่เก็บรถน้องพอด เออรถน้องพอดเพียบเลยเนี่ย
อุ้มแข็งแรงไงแขนเดียวยังอุ้มได้เป็นเราก็เจ็บแขนหมดแล้วนะ
โอ้โหย
ไล่ใช้ไม่ได้แล้ว
เจ็บนอนทับมากนะนอนทับแขนแล้ว
โอ้โห มันเท่จริงๆเลย รถใครเอ่ยมันเท่จริงๆเลย เออรถใครเอ่ยมันเท่จริงๆเลย โอ้ล่ะ เดี๋ยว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 ทำบุญเสร็จก่อน เดี๋ยวให้ตาอู๊ดพาขี่ไป ไปก่อนคุณยายพาไปเที่ยว อืม บ้านเลขที่ สามสิบสองทับแปดสิบแปด เลขเขาเรียกเลขอ่า เลขดีมาก
เลขแปดเลขมงคลของคนจีนเขา
ใช่ฮะ อ่าเงินทองหมุนเวียน ไหลไม่มี ขีดจำกัด
ไหลเข้าดิไหลเข้า
ใช่วนวนเวียนนะมันหมุนนะ หมุนเลขแปด
รถเยอะแยะราคาดีด้วย
อืม อ่านี่ที่เก็บรถนี่ที่เก็บรถนี่ที่เก็บรถ อ่า วันนี้เราก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของติวเตอร์อ้อมนะคะ แบบ mini mini เพราะว่าช่วงโควิด เราไม่อยากเจอคนเยอะนะคะ เราก็ทำบุญแบบ mini mini นะคะ จะไปทำ ฮือฮาไม่ได้เพราะว่า ช่วงโควิด อ้าวนี่ นี่คือในบ้านน้องพอด มีกระต่ายน้อยน่ารักด้วย เออ
อืม
และนี่ก็คือน้องพอด และนี่ก็คือติวเตอร์อ้อมแม่น้องพอด
อ่าเขา
อันนี้ก็คือคุณพ่อน้องพอด
สวยไหม สวยไหม
อันนู้นก็คือคุณปู่น้องพอด
อ้าว บาทไปไหนอะ แม่พานไปไหน
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอา นี่มาครับ
เอาพานไปไหนวะ ใครเอาพานหายไปไหน
ตอน ตอนนี้เรากำลังเตรียมนะคะ เตรียมเตรียมตัวรับ
อ๋อเจอแล้วก็
ใกล้พระใกล้จะมาแล้วค่ะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะ พระใกล้มาแล้ว นะคะ เราก็ทำบุญกันแบบนิดๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณณรงค์ โอ้ สุขสันต์ส่งท้ายนะคะ
แม่ไลฟ์เหรอ ไลฟ์หรือว่าอัดคลิป
อัดคลิป
อ๋อนึกว่าไลฟ์สด
บ้านนี้อยู่แล้วรวยค่ะเงินทองไหลมาเทมาแบบไร้ขีดจำกัดนะคะ
นี่แม่